นี่คือเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เส่งวัดกัลยาณมิตรปี 2511 นะคะ จะเป็นเหรียญพิมพ์ทรงเสมาพิมพ์นิยมและหายากด้วยค่ะ วันนี้เมย์ขออนุญาตทายพี่ๆนะคะว่าเหรียญไหนที่เป็นเหรียญแท้คะ ให้คิดกันมาในใจก่อนเฉลยนะคะพี่เหรียญซ้ายเป็นเหรียญแท้ หรือว่าเหรียญขวาเป็นเหรียญแท้นะคะ เมย์ขอเฉลยแล้วนะคะ เหรียญที่แท้ก็คือเป็นเหรียญทางซ้ายมือนะคะ เมย์จะมีวิธีในการใช้ดูนะคะ จากด้านหน้าเนี่ยรู้ได้เลยค่ะว่าเป็นเหรียญแท้ นั่นก็คือให้ดูทางซ้ายมือนะคะ 9 นาฬิกาค่ะ บริเวณนี้จะมีเป็นหลุมอยู่นะคะ จะเป็นหลุมลงไปตรงนี้นะคะ เป็นจุดจ่ายตังของเหรียญเสมารุ่นนี้ได้เลยค่ะ แล้วถ้ามาเทียบด้านข้างนะคะกับเหรียญเก๊ค่ะ ตำหนิที่เมย์บอกเมื่อกี้นั้นก็คือจะเป็นรอยตัวตัดนะคะของเหรียญแท้ค่ะ นี่ค่ะจะแบบตัดแตกตรงนี้นะคะ ส่วนเหรียญเก๊ไม่มีนะ เหรียญเก๊นะคะ จะไม่มีร่องรอยตัวตัดแตกนะคะ และนี่ก็เป็นวิธีการแยกเก๊แท้เหรียญหลวงปู่เส่งนะคะ รุ่นแรกแบบง่ายๆเลยค่ะ